กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีเด้อกับสบายดีเนาะ กับสบายดีตอนค่ำๆแลงๆพี่น้อง มื้อนี้กัปตันก็ ออกมาเล่นออกมาหาเฒ่าแม่เนาะพี่น้องเนาะ ออกมาหาเฒ่าแม่ ตอนนี้เฒ่าแม่เฮ็ดหยังเดียวบัดนี้เนาะ กล้องมันคืออยากมัวๆวะ <coughs> โอ้มันบ่มีน้ำแล้วมันอันนั้นเนาะแม่
สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่อยู่ใกล้อยู่ไกล
สบายดีพี่น้องสบายดี
มื้อนี้ก็มาเลี้ยงงัว
เอางัวเข้าคอก
ก็เลยลกหญ้าออกจากเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวขามไปก่อนงัวสิเด้อ
หญ้าอัน
อ้ายน่านที่เพิ่นผากของมาให้
อืม
เพิ่นผากของมาให้เนาะ
อืม
ทูบนะของเบาทูบนะมันเรือไอ้เรือทักเบ็ดก็เลยเอามาให้เฒ่าแม่บูชาเนาะ
ขอบใจหลายๆเด้อผู้ใหญ่
ขอขอบพระคุณอ้ายหลายเนาะ
ขอขอบพระคุณ
มีแป้งนัว
เออ
มีแป้งแหน่อิหยังแหน่นี่แหละแป้งนัวถุงหนึ่งบ่
แม่น แป้งนัวหนึ่งถุง แล้วก็แป้งแน่ อันยังเนาะอันนี้
น้ำตาลบ่
เออ แป้งสองปอง โอ้สองใบ
โอ้ยงัวกันเนาะ
<laughs>
โอ้ย
แล้วก็ยังแน่
เสือ
เสือ สินบ่จักสินขาวบ่จัก
เออเจ้าแมน อิหยังอะนะ สินบ่น่ะเออสิน
สินขาว
สินขาวสินปฏิบัติธรรมเดินจงกรม
อืม เนี่ยอันดับไปชมโพดพระ
อืมไปสมโภชพระเสือก็มีแล้ว
เสือก็มีแล้วถามให้
อ้ายน่านที่ผู้เก่าเนาะผู้เพิ่นพากไอ้ดอกพอกดอกไผ่มาให้หั่นแหละ
อ๋อ
ขอขอบพระคุณอ้ายหลายๆเด้อ
เออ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 
ฝากที่แบ่งมาให้เนาะ ถึงสิเล็กๆน้อยๆก็แต่ก็ดีใจหลายเนาะที่อ้ายมี
ขอบใจเด้อลูกเอ้ยผากมาให้ แม่ก็ได้ ขอให้บุญขับนำสู้ให้อยู่ดีมีแห้งให้ลุงให้เรื่องถึงที่เล็กๆน้อยๆก็หลายสำหรับแม่และหลายสำหรับป้าดำ ป้าดำดีใจหลายที่มีผู้ ยังเป็นห่วงเป็นใยและก็ยังหักป้าดำอยู่คือเก่าคือเดิม แล้วก็ขอบใจหลายๆเด้อ ลูกผากมาให้แม่ก็ได้ ขอให้อายุมั่นขวัญยืนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บโรคโควิดก็ให้ ห่างไปไกลๆ หอยมาไก่มาทัด ให้ลุงให้เรื่องให้อยู่ดีมีแห้ง
อืม
ร่ำรวยร่ำรวยขึ้นกว่าเก่าเด้อ ขอบใจหลายๆ
เอฟ ซี บ่าวกัปตันก็ขอให้ลุงให้เรื่องเนาะ
แม่น
ให้ลุงให้เรื่องเจริญรุ่งเรือง
ให้เจริญรุ่งเรืองเด้
อืม
อ
ปาโต
ให้แม่
พาพี่น้องเลาะเบิ่งเขาด้วยแม่ พาพี่น้องเลาะเบิ่งเขาเจ้าดู ปาโตเขายายเงึงคือมางามแท้อันนี้
งาม
โอ้
งามสุดยอดเขามีเงิน
ย โพดโพด งามอีหลีหลอนี่นะผู้ หาหญ้าบ่มีเลยหญ้านี่
บ่มีแล้วแถวนี้นะ
อืมเขาหน้าแม่บอกกัปตันนั่นนี่พี่น้อง
มีหนาอยู่แม่ก็ลงมาลกอยู่
กำลังขืนหน้าแม่บอกกัปตันดำน้ำหลังเพิ่น
ดำลำลัง อย่างนั้น
อืม ของเพิ่นกลมเลยเนาะพี่น้องเนาะของเพิ่นกลมล่ะ
แม่น ก้าเพิ่นกระตกก่อนได้เพิ่นมีน้อง
อืมก็งามอยู่ งามอยู่ห่างยังห้องห้องเรามันเริ่มกลมแล้วห้องไอ้แม่ใหญ่เงิง
แม่น
ปอตะผู้ เข้าหน้า เข้าหน้าเท่าแม่ก็
อัน
ใช้ได้คือกัน
พวกเป็นบ่าวเป็นสาว
เออ
เนาะ ก็แม่นว่า น่าสิเปรียบเทียบทุกคนกับพวกเป็นบ่าวเป็นสาว
<laughs> พวกเป็นบ่าวเป็นสาวพี่น้อง ตัดถิ่มบ่มันเป็นแนวนี้แหละตัดถิ่มบ่
สาว
แล้วมันออกมางามแนวนี้แหละตัดถิ่มบัดนี้
แล้ว บ่ตัดแล้วเพิ่นบ่พาตัด
<laughs>
มันบ่แม่นข้าวหวานติข้าวดำ ข้าวดำเขาไปตัด
อ๋อทางลุ่มเพิ่นก็บ่งามปานใดเนาะทางนี้เนาะ
เออ
ทางนี้ก็บ่งามปานใดเขาเพิ่นติดพยาธิปีนี้
อีพญา
ปกตินี่มันสิสุบหลบ
มาที่เสมอเนาะ
เสมอกันเลยเด้เขาแม่ใหญ่เงิงครับ
มันสิงามแถวเทิง ทั้งลมนี่ก็อัน บ่งามปานใดมันหักที่หักนาเด้ใหญ่
แม่น
อืม
ก็มันยังเปอยู่
อืมมันเป็นเสากลางอันนี้นะ
มันยังสิสัตว์ม่านอยู่มันยังสิสัตว์ม่านอยู่
ครับ ของแม่นี่ขาวเดียวกันเบิด
เขาอันเดียวกันเบิดของเฒ่าแม่เนาะพี่เนาะ
ขาวเตี้ยดำ
เขาเตี้ยดำคนก็ดำเนาะ
แม่น
<laughs> มีคนมาใส่เบ็ดกบอยู่แถวหน้าเฮานี่
คือบ่เห็น
โอ้เขียวงามได้พี่น้องเขียวงามอยู่
อืม
เขาหน้าเฒ่าแม่กะ
งามเลย ก็ธรรมดาขาวประดำกับบ่ได้กับบ่งามเกิน
ธรรมดาเนาะ
กับบ่ขี้หลายเกินธรรมดา
พอดีอะนะ
บ่ได้หาหมาหาห่วง
หาหมากหาพ่วงเพิ่นว่า
อืม แม่มาลกหญ้าเอา
ใครแต่มันหญ้าบ่หลายคือหน้าเขาเนาะ หน้าเขาน่ะป๊าโตหญ้า
เขาดำน้ำลังเขาเด้
อ่า
เพราะว่า
หน้าดำแล้วหลาแล้วหญ้าบ่ค่อยเกิดพี่น้อง
ก็มีก็มีอยู่กับบ่หลาย
แต่หัวปีหญ้าก็เกิดคันดูแลน้ำบ่ได้คันน้ำบ่อยู่น้ำนี่
ลกละเล็กละหน่อยไปละกะ มันก็ใคร
หน่วยพอดีใส่เบ็ดได้น้ำซำนี่ หากทั้งลุ่มบ่คือบ่ค่อยงามปานใดปะเบิ่งทั้งลุ่ม
ตั้งหนุ่มก็ไปยังงามบ่ได้
พาพี่น้องเลาะเบิ่งเลาะส้มเขาเฒ่าแม่พี่น้องเอ้ย พาพี่น้องเลาะส้มเขาเฒ่าแม่ส้มทงไห้ทงหน้า หับเอาไอ้
บรรยากาศ
อากาศบริสุทธิ์
ยามแรงๆ
ยามแรงๆเนาะ ทางบ้านกัปตันบ่ได้เอ่ยใส่ยาขายุงขาหญ้าเด้อพี่น้อง ยาฉีดยาหยังก็บ่ได้ฉีด ถือว่าอากาศนี่บริสุทธิ์ผุดผ่อง
ปล่อยไปตามอากาศ
อืม เขาก็กินข้าวธรรมชาติมีแต่ ใส่แต่หว่านแต่ปุ๋ยนั่นแหละพี่น้อง
แต่พูดกระจายแต่ห้องพืช
ใส่ห้องพื้นปุ๋ยห้องพื้นเถื่อเดียว ปุ๋ยห้องพื้นเถื่อเดียวตั้งแต่ดำผุนแล้วก็จบเลย แล้วก็บ่ได้ใส่ล้ำอีกเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ถ้าถูกก็มีหยาอยู่ได้
อืม เด้ผู้ทางนั้นเนี่ยแดงเห็ดจึงคืง หน้าเขาบ่นะ
หน้าเขาตัวเล็กแดง อาดามหัวปี
เจ้าว่ามันหัวบ่จักคือเว้นมีน้ำมันนี่
ย่านแม่นอยู่
อืม
ไปแล้ว <coughs> ย่านหัวอยู่ตัวนี้ น้ำก็บ่มี
ป้าตัวเจอเกี่ยวบ่นี่นะ
เกี่ยว
<laughs>
โอ้เกี่ยวไปง่วง
เจอเกี่ยวแปนปั้นหัวล้านพี่น้อง โอ้ย เกี่ยวแปนปั้นหัวล้านเลยทอพอเห็ดใส่ก็เครื่องตัดหญ้า เออลงมาทางพี่ก็บ่งามปานใดธรรมดา
ธรรมดา
ธรรมดาพี่น้อง
มันจะเสมอกันนะ
อ่า
เสมอกันบ่มีวัน
เสมอกันบึ๊บเลยบ่มีหม่องขี้ร้ายหม่องงาม
ให้นี่แหละอยากสิละนี่ นี่หยาลายถ้าแม่ยังพันมาโลก แม่ฮะกระโลกแต่ห่างนี่
ให้ได้อย่าขี้ลาย
ส่วนทั้งนี้
เออห้องสนทางนั้นมันบ่มันโน้นเด้
เออมันโน่นหน้าบดถึง
น้ำบ่ถึงมันสนทางนั้น
เดี๋ยวนี้ยาน่ะแม่ยังไม่ทันได้ลกแหละแล้วกัน ห่างนี่ ลกไปแล้วกายนะแก สิล่าเอง
อืม
บ่งาม
ขี้ลายบ่งามปานใดเนาะมันโน้นทางนี้น้ำน้ำบ่ถึง
ขนาดจะมีหยากันได้น่ะ
น้ำบ่ถึงนะพี่น้องเนาะ ให้ทางนี้
หายใหญ่หายยาวฮะเด้
ปลาลงไปเบิ่งทางผู้ให้ใหญ่ให้ยาวเนาะ มื้อนี้บ่มีหยังพี่น้องพาพี่น้องเลาะชมเขา ก็เอาไอ้
ต้องค่ะ
ของที่อ้ายฝากมาให้แต่กรุงเทพเนาะมาให้เฒ่าแม่
แม่
แล้วก็พาพี่น้องเลาะชมเขาไอ้เฒ่าแม่เลย
แม่ ก็ดีใจหลาย ยังเป็นห่วงเป็นไง ป้าดำ ยังหักป้าดำ ฝากของมาให้ป้าดำได้ใส่ ฝากแป้งมาให้ป้าดำอีก
<laughs> แป้งนัวเนาะ ผงนัวปลาดำหมักลายเพิ่นว่า
นัว แป้งนัวให้ได้กินได้ใส่
โอ้หน้าให้ใหญ่ให้ยาวก็โอเคอยู่พี่น้องงามอยู่ งามอยู่เพราะมันเป็นข้าวเตี้ย เป็นข้าวเตี้ยเนาะพี่น้องเนาะ สาวจอยไปเรื่อยมาเล่นน้ำเจ้าตีแม่มื้อนี่
บ่บ่เห็นบ่เห็นเลย
เออ โอ้กบตายมันก็ยังคือตายอันนี้
ภายในก็บ่อยากห้ามเนาะ
เออ
บ่อยากห้ามปานใด
ก็ใครอยู่มันหญ้าบ่ท่วมคือของเขาของเขาผู้หญ้าท่วมเบิด
ตัวมันก็มันแก่แล้วเด้บัดนี้ บ่มีบ่หมกแตง
สิมีบ่ใหญ่นำบ่ทันดอก
เออ แม่มาปลูกใส่
ใหญ่นำบ่ทันดอกมาลุกหญ้าอยู่ตลอด
บ่มีฮะ
ตะกี้โอ้ยมาใส่เบ็ดปลาพี่น้องแล่นเลาะ ว่าจะได้ยินเสียงท่วมท่วมแล่นไหลเลยนี่
ม่วนขนาดน่ะ
อ่า
พอมาใส่เด้
กับแม่
แต่กี้นะ
กับแม่น้องอาติ
อย่าไป อย่ามาอย่าไปอย่ามาเดี๋ยวเต็มของ
อ่า
ปลาก็ได้
มาใส่กับแม่น้องอาติแล้วแต่ข้าวยังน้อยนะ
เที่ยวนี้บ่อยากมีแล้วปูปลาก็ได้อึดอยากเลย
อืม หน้าให้ใหญ่ด้วยนี่โอ้กระปูใหญ่ โอ้
พอดี
ก็เขาสุบหลบอยู่
ขึงกลางกับบ่อยากปานใดเนาะ
เครื่องกลางก็บ่อยากปานใด
คันซ้ำกอกนี่ก็ธรรมดาอยู่
แถวใน หน้าเบิดทงนี่ใส่ปุ๋ยจักสอบก็แม่
สาม
หน้าเบิดทงน่ะใส่ปุ๋ยสามสอบพี่น้อง
ใส่ปุ๋ยสามสอบ
ปุ๋ยสามสอบหน้าเบิดทงคันคันปุ๋ยคันปุ๋ยห้าสอบนี่สิงามอยู่ คันปุ๋ยห้าสอบนี่สิงามไอ้สิงามสิได้เข้าหลายอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
คันสิใส่ไปก็หันกับบ่มีเงินนี่แล้ว
ใส่เอาซ้ำสิใส่
ใส่เอาสามสามสอบสามนี้
ซ้ำสิมีเนาะซ้ำมีปะ ย่างขึ้นเมื่อเฮาบัดนี้ ก็พอดี พอดีหาบาหาพ่วงพี่น้องเขาซ้ำนี่ พอดีงาม กัปตันก็ขอขอบพระคุณอ้ายนันเทพเด้อ ที่ฝากของมาให้แม่บ่าวกัปตันเนาะ ขอขอบพระคุณอ้ายหลายๆ โอ้ย เพิ่นเกี่ยวอันนี้จนแปลนปานหัวละ ใส่และลีนะแม่
ยัง
เออ
ยังมาทันนี้ยังพอนี่ชีวิตอยู่
เออคือบ่ให้ป้าเมาหยิบให้ซะ
ป้าเมาบ่เคยยิบหลีติ
โอ้ยก็หยิบคือกันนั่นแหละ
จักเล่า
หากป้าเมาบ่ว่างเนาะพี่น้อง โอเคเด้อพี่น้องเด้อมาฮอดสำนีกัปตันกับสิปิดคลิปเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องสบายดีสบายดี